เริ่มขึ้นเขาก็3คนลุงคล้ายแล้วก็ผม แล้วก็ลุงพลก็ ประมาณ 17 นาฬิกาประมาณนี้
อ๋อขึ้นไปทางไหน
ไปทางอ่างกบก่อน แล้วก็เดินขึ้นอ่างกบแล้วก็ เดินขึ้นไปตามภูเหล็กไฟ ตาม
เดินถึงจุดพบศพไหมครับ
ก็ไม่ถึงแต่ว่าลุงคล้ายบอกว่าถ้าไปอีกประมาณสัก100 เมตรเนี่ย อาจจะพบ ก็ถามเหมือนนักข่าวถามนี่แหละครับ ได้ไปหาน้องชมพู่ไหมผมมาบวชก็มาบวชเสริมบารมีผมไม่เกี่ยวกัน
คล้ายก็มันเป็นกลางคืนน่ะ มันจำพิกัดไม่ได้ต้องถามลุงคล้ายดูว่า แกมาหาที่บ้านวันเนี้ยแกมาชวนว่าจะขึ้นไปกับแกไหมผมบอกผมก็เลยถามว่าไอ้ถ้ำที่ว่ามันอยู่แถวไหน แกก็เลยบอกว่าอยู่ ประมาณจุดแรกๆที่เราเดินผ่านแล้วเราไปพักชอบพักกันนะครับ มันอยู่ด้านซ้ายมือแกว่า
หาชมพู่ที่ไหนทำไมไม่ยอมมาที่นี่ลุงแกก็บอกว่าแกไปหาชมพู่พร้อมกับคุณลุงพลแล้วเพื่อนแกอีกคนนึง
เด็กน่าจะเดินไปไกลไหมครับทางทิศตะวันออกก่อนที่จะเจอคน
ผมว่าน่าจะไม่ไกลน่าประมาณจะ100 กว่าเมตรไม่เกินนั้น แล้วก็มีคนมาอุ้มไปจะกลับบ้านก็กลับไม่ถูกแหละเพราะว่าสติมันแตกแล้วมันไม่รู้แหละว่าไปทางไหนแหละผมคิดว่าเป็นแบบนี้มากกว่า ไปจนสุดชีวิตเลย คิดยังไงผมก็คิดว่าถ้าสมมติว่าไปเรียกค่าไถ่ใช่ไหมก็ไม่ใช่ จะไปข่มขืนเนี่ยก็ไม่ใช่ ว่าแก้แค้นไหม หรือผมว่ามันน่าจะแกล้งเล่นมากกว่าเขาจะทำยังไงนะไม่รู้เขาจะคิดยังไงนะผมว่าเขากลัวคนเห็นไม่รู้นะผมว่ากลัวผมว่าเขาน่าจะหลบนะ
มีคนแปลกก่อนน่าจะเกิดเหตุจะ มีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ขี่รถ กระบะกันมา แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยางติดข้างบ้านนะครับเห็นบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา ทางด้านถนนใหญ่ที่ทางบ้านผม
จากบ้านชมพู่แล้วมาที่กระต๊อบนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เบ็ดเสร็จคุณผู้ชมดูนะแบบที่1จากกระต๊อบที่2 14 นาทีกว่า วันนี้ตอนที่ทดสอบอ่ะแล้วลองเปิดภาพกระต๊อบที่2ขึ้นมาประกอบด้วยฮะทีมงาน ประเด็นก็คือวันนี้ชาวบ้านแล้วก็พ่อแบมบอกว่าถ้ามากระต๊อบ2เนี่ยปลอดคนมากแล้วเวลาหมามันเห่าเพราะไอ้กระต๊อบ2เนี่ยมันก็ใกล้กับบ้านพ่อแบมเหมือนกันพ่อแบมก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมหมามันเห่ากันโชกเห็นไหมฮะแต่ต้องเดินจากบ้านชมพู่มาถึงกิโลหนึ่งฮะขณะเดียวกันวันนี้เอาละนี่การทดสอบนะฮะ
วันที่12ถ้าเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยผมขึ้นภูเหล็กไฟกับคุณคล้ายกับนายสัตยาปู่ฝ้ายครับขึ้นไปหลังภูเหล็กไฟเลยครับแล้วก็ลงมาประมาณ3 ทุ่มลงมาก็เจอชาวบ้านเขาหากันในหมู่บ้านนะครับเขาหากันจนถึงเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งก็แล้วครับถึงได้เลิกหากันครับ
ครับ ลุงครับตอนที่ลุงไปพบศพน้องหรือว่ามีคนไปเห็นรองเท้าตอนแรกที่บอกลุงมาเนี่ยรองเท้ามันไม่ได้วางอยู่คู่กันถูกไหมฮะมันกระจัดกระจายแล้วเขาหยิบมาวางคู่กันถูกไหม
ใช่ครับตามที่ยายตุ่นแกบอกว่า รองเท้านั้นมันกระจายกันอยู่ครับแต่ที่เป็นข่าวออกไปก็คือแกหยิบมาวางบนโขดหินครับ
ครับ
ผมคิดว่าตำรวจก็ถามหมดแล้ว
ครับ
ว่ามันเกี่ยวข้องไงเพราะผมไม่อยากถามไปเลยมันจะเสียรูปคดีแต่เราดูจากสภาพของที่จุดที่น้องเนี่ยอย่างภาพอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อว่าน้องเดินไป
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยน้องเดินไปไม่ได้
ครับลุงครับ บังเอิญผมได้เห็นคลิปหนึ่งตอนที่ลุงเองเนี่ยไปเจอศพน้องนะฮะวันนั้นลุงบอกว่าคนที่ต้องสงสัยเนี่ยเป็นคนที่ติดยา
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เดินอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยที่ไปดักทางไว้เลย ตอนนั้นมันยังอยู่ไหม
สิ่งเนี้ยคุณลุงพลรู้ได้ไง
อันนี้ลุงพล
ทำไมลุงพลต้องพูดมา
อันนี้ที่ลุงพลบอกลุงพลสงสัยว่ามันมีคนที่ติดยาเนี่ยแล้วบอกว่าให้ไปดักทางไว้เลยเนี่ยให้ไปแจ้งเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้ฮะลุง
ทำไมลุงพลต้องพูดอย่างนี้แล้วทำไมลุงพลรู้ได้ยังไงและคนตัวที่ลุงพลคิดว่ามีเนี่ยมีตัวตนไหม
เขามีตัวตนไหมคนนั้นนะลุงตรงนี้คือมันมีเรื่องของความน่าสงสัยตรงนี้ขอโทษผมไม่ได้สงสัยนะหมายถึงแบบบางส่วนเขาสงสัย
ที่บอกว่าเป็นชายอายุประมาณ30
ครับครับพี่หนุ่มคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็วันที่ผมพูดออกไปก็คือก่อนหน้าวันที่จะเจอน้องอ่ะผมได้มีโอกาสปรึกษากับพ่อแม่เขาครับว่าเขาสงสัยใครในหมู่บ้านบ้างซึ่งพ่อแม่เขาก็มีคนสงสัยในหมู่บ้านอยู่แต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนคนนั้นไหมที่ผมพูดออกไปก็คือหมายถึงลักษณะว่าเราได้คุยกันก่อนหน้าครับ